สวัสดีครับวันนี้มา รีวิว ตาข่ายเชือกนะครับตาข่ายเชือกสำหรับใส่ก้อนฟางให้วัวนะครับ นี่ครับ ใส่ ขนาดพอดีพอดีเลยนะครับ หนึ่งก้อน วัวกินอย่างอร่อยอร่อยนะครับ เป็นตาข่ายเชือกไร้ปมนะครับ สวยๆ แข็งแรงนะครับแข็งแรงทนทาน รับรองว่า วัวเนี่ยครับกินจนเกลี้ยงนะครับกินจนหมดเลยนะครับ ไม่มีหกไม่มีหล่นหรือว่าถ้าจะหล่นก็น้อยมากนะครับ นี่ครับเป็นตาข่ายเชือกนะครับไร้ปมไม่มีปมนะครับดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ ไม่มีปมนะครับผม ตาข่ายไร้ปมนะครับตาข่ายเชือก ใครสนใจ inbox มาได้นะครับพี่สิริคมฟาร์มนะครับ ราคาพิเศษนะครับ ตาข่ายเชือกแข็งแรงทนทานนะครับ นี่ครับวัวกินเดินสองตัวนะครับ กินจนหมดนะครับ ถ้าเราใส่ในรางนะครับ เอาฟางใส่ในรางรับรอง ต้องเหลือนะครับบางทีกินแค่ครั้งเดียว ยังต้องทิ้งต้อง เอาออกนะครับ อันนี้กินจนหมดนะครับไม่มีเหลือ สนใจ inbox มาได้ครับ ตาข่ายเชือกไร้ปมสิริคมฟาร์มนะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ